ด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
ผมชื่อนายณัชพล จรรยาอดิศัยนะครับ ได้ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ แล้วก็สอบได้คะแนน7วิชาสามัญในวิชาฟิสิกส์และคณิตศาสตร์100คะแนนเต็มครับ ผมก็เตรียมตัวตั้งแต่ม.4 ในการทำโจทย์แล้วก็เรียนพิเศษในบางวิชาที่เราไม่ค่อยเข้าใจครับอย่างเช่นในวิชาคณิตศาสตร์และฟิสิกส์เนี่ยตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเลยแต่ว่าหลังจากที่เราได้เรียนแล้วก็ได้ฝึกทำโจทย์เองเนี่ยมันก็ได้ผลมากขึ้นว่าเราแม่นยำขึ้นแล้วก็สามารถทำโจทย์ได้หลากหลายแนวมากขึ้นนะครับ เรียนฟิสิกส์กับพี่โหน่งแล้วก็เรียนคณิตศาสตร์กับพี่แท็บครับแล้วก็เรียนความฉลาดแพทย์ด้วยครับเขาก็สอนแบบให้เราเห็นภาพแล้วก็ มีวิธีคิดที่ชัดเจนครับของพาชาวผมคิดว่าโจทย์ที่ OnDemend ให้ทำเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วก็สามารถใช้ในข้อสอบจริงได้แล้วก็โจทย์เนี่ยก็ยากแล้วก็ท้าทายเราดีครับทำให้เราพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจที่ดีแล้วก็สู้ๆนะครับ เพราะว่าการที่เราสอบได้แพทย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากแต่ว่าเราต้องอาศัยความพยายามแล้วก็เวลาแล้วก็รวมถึงความรู้ที่เรามีด้วยครับ